ใจตัวเองมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็เหมือนได้รู้ความจริง เพราะว่าในโลกเนี้ยหนูก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเนาะเมื่อก่อนเนี้ยเราก็จะเต็มไปด้วยความหลงในวัยหลงตัวเอง หลงนู่นหลงนี่จนเราไม่รู้ว่าคนรอบๆข้างอ่ะเขาเดือดร้อนเพราะเรา จนตอนอายุสิบหกแม่โยนเข้ามาในสำนักแม่ชีบัวปึ้ง แล้ว
มีความรู้สึก
รู้สึกเหมือนตกนรกเลยค่ะ <laughs> อยู่วัดแล้วร้อนอยู่ไม่ได้
แต่ก็อยู่ได้ไง
อยู่ได้สามวัน เราก็รู้สึกว่าความสุขมันไม่ได้หายไปไหนเนาะ ตอนนั้นเรามีแฟนแหมกำลังรักกันดีๆเลย แม่รับไม่ได้ ไล่ออกจากบ้านโหบ้านเป็นฟืนเป็นไฟ ก็เลยมาอยู่ที่วัด โดนยึดโทรศัพท์ไม่ได้ติดต่อกับใคร เหมือนจะเป็นบ้าเลยค่ะแม่ เรารู้สึกว่าเราขาดเขาไม่ได้ เราอยู่ไม่ได้ คนเคยมีความสุขเนาะ พอความสุขเราหายไปอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยมันทุกข์แล้วเราจะตายแล้ว เราอยู่ไม่ได้ เราไม่มีความสุข ทั้งที่จริงๆแล้วตัวเราเองก็มีความสุขที่ตัวเรานี่แหละ บางทีการกินกาแฟตอนเช้า การได้กินของอร่อยๆก็เป็นความสุขนะแม่ เออ ตอนนั้นหนูจำได้ดี หนูร้องไห้สามวันสามคืน ร้องไห้คิดถึงผู้ชาย ขนาดแหม <laughs> ไม่อยากจะพูด
เป็นไงหลังเลย
หนูก็ร้องจนหนูเจ็บตา จนหนูหายใจไม่ออก จนเจ็บจมูกอะร้องจนจะตายแบบ <laughs> แบบเหนื่อยว่ะ
เหนื่อยว่ะ
ก็เลยไปหาที่ร่มๆ ไปนอนในอ่างบัว ไปแช่ แล้วก็หลับตาสักพัก แล้วก็ เออ ยังไม่ตายนี่หว่า มันหายไปแล้ว สุดท้ายแล้วเราทุกข์เพราะความคิดแม่ การปฏิบัติทำให้หนูได้เห็นความจริงแล้วกัน ที่แรกหนูไม่เคยเชื่อเลยนะ พวกศาสนาศาสนาทำอะไรพิธีงมงาย หนูเคยคิดว่าหนูจะไม่นับถือศาสนาด้วย จนมาอ๋อ นี่มันคือพุทธแท้ๆ มันเป็นแบบนี้ มันอยู่ที่ใจเรา แต่ว่าคนเราอะไปหาที่พึ่งโดยการแบบไหว้ร่างทรงองค์เจ้า แบบวันนี้ดวงฉันจะเป็นยังไง อะไรเงี้ย ประมาณนั้น แล้วก็พออยู่มาเรื่อยๆ ก็เลยตัดสินใจบวช พอตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> แฟนก็ช่วยอะไรไม่ได้ พ่อแม่ก็ตัดหางปล่อยวัด แล้วแม่ก็บอกว่าจะเอาลาออกจากโรงเรียนอีกโอ้ เครียดตาย เงินก็ไม่มี โอ้ ไหนๆก็อยู่วัดแล้วก็บวชก็ได้ บวชก็ได้ ตอนนั้นก็ไปส่องกระจกรถ แม่บัวอาบน้ำอยู่ คิดว่าถ้าโกนหัวจะเป็นยังไงวะเนี่ย ก็มองหน้าตัวเอง ก็เปลี่ยนมาหลายทรงแหละ โกนหัวก็น่าจะหน้าตาดีอยู่นะหรอ ก็เลยตัดสินใจบวชไหนๆก็ไม่เหลืออะไรแหละ ก็ไปหาแม่บัว บวชเลย ตอนอายุสิบหกครั้งแรก ไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยจะทำด้วย เสร็จแล้วกลับมาที่นี่ตอนอายุสิบเจ็ดเราก็มาปฏิบัติช่วงปิดเทอมเนาะแล้วก็ได้ปฏิบัติเพิ่มขึ้นเราก็รู้สึกเราเห็นเห็นทุกคนเห็นคนอื่นเห็นตัวเองจนบางทีเราก็รู้สึกว่าใจเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่าเหมือนใจเรามีอำนาจสามารถทำอะไรก็ได้ที่เป็นไปตามใจเราอะทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้เพราะฉะนั้นใจเจ้าของน่ากลัวมากเราก็เลยได้มาปฏิบัติกับสำนักแม่ชีบัว
ทำทำไม่ได้
มากันได้นะคะข้าวอร่อยมาก ที่บวชเพราะว่าอยู่กินข้าววัด
ได้ได้อะไร
ได้หนูว่าหนูได้เห็นความจริงมากขึ้นแล้วหนูได้ความสุขอย่างนั้นนะแม่พอแม่บัวก็สอนหลายอย่างเนาะเราทำให้เห็นว่าบางทีเรานั่งสมาธิแล้วเรามีความสุขเราก็เออมันเป็นไปได้ยังไงเราก็นั่งพิจารณาว่าเพราะว่ามันไม่ได้ทุกข์มันก็เลยมีความสุขเกิดขึ้นมาเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีอ่าเสร็จแล้วเท่านั้นยังไม่พอเราก็เข้าไปเห็นจิตใจตัวเราเองข้างในอ่ะมันเต็มไปด้วยกิเลสด้วยอะไรก็ไม่รู้ภาษาบาลีเอาเป็นว่าตัณหาราคะโลภะโทสะโมหะอันเนี้ยคือพื้นฐานที่ทุกคนมีมีทั้งนั้นเลยแต่ว่าแต่ละคนจะมีไม่เท่ากันบางคนก็โลภเยอะบางคนก็ราคะเยอะหน่อยประมาณเนี้ยแต่ทุกคนมีเหมือนกันแต่ว่ามันมีไม่เท่ากันส่วนพอเราเข้าไปเห็นตัวนี้แล้วอะว่าจริงๆแล้วเราคิดแบบนี้เราคิดแบบนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราดูตัวเองไม่ออกค่ะว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรลงไปพอเกิดแบบนี้ขึ้นเราก็เลยรู้สึกรังเกียจตัวเองวันนั้นเราอยู่กับแม่แม่ชีนี่แหละเสร็จแล้วเราก็เห็นอารมณ์ตัวเองเนาะหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมที่แรกเราก็ไปติคนอื่นเขาว่าคนนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นมันต้องทำแบบนี้กันเสร็จแล้วเราก็มองกลับมาดูที่ตัวเองว่าเอ้ยเราก็ไม่ดีเหมือนกันที่เราไปติเขา <laughs> เราก็กลับมาดูใจเจ้าของว่าเราแย่มากเลยรู้สึกรังเกียจตัวเองมากมันเป็นความรู้สึกนะพอปฏิบัติไปถึงขั้นหนึ่งอะเรารู้สึกตัวเองไม่ได้แต่ว่าด้วยความที่ต้องอยู่กับตัวเองเราต้องอยู่กับมันไปให้ได้ว่าตัวเราเองเราจะเอาออกไปได้ไหมไม่ได้เลยการปฏิบัติเพื่อทำให้วางเอ่อใช้ภาวนาใช้วิปัสสนาอะไรต่างๆมากมายกรรมฐานกรรมฐานเมื่อเรามีความสุขขึ้นค่ะ